โปรปังครั้งใหญ่กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ และตอนนี้ค่ะหัวเว่ยเขาได้ออกแคมเปญมาใหม่ค่ะ เพียงแค่ติดแบตเตอรี่หัวเว่ยลูน่า 2000 S1 ค่ะ รับไปเลย gift voucher สูงสุดมูลค่า 24,000 บาทค่ะ เอาไปช้อปปิ้งได้ที่เซ็นทรัลทุกสาขาเลยนะคะทุกคน และวันนี้ค่ะที่เป้มาอยู่สถานที่แห่งนี้นะคะ เป้ก็พาทุกคนมาฟังอีกหนึ่งเสียงผู้ใช้งานจริงนะคะ ที่ได้ติดโซลาร์เซลล์พร้อมกับแบตเตอรี่ไป การใช้งานจะเป็นยังไงจะดีแค่ไหน เราเข้าไปถามพี่เขากันดีกว่าค่ะ วันนี้นะคะเป้พาทุกคนมาคุยกับผู้จัดการร้านศูนย์จำหน่ายสินค้าราคาถูก ว่าติดโซลาร์เซลล์พร้อมกับแบตเตอรี่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง ยังไงเราไปคุยกับเขากันค่ะ สวัสดีค่ะพี่อาร์ตพี่แนะนำตัวกันดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ ได้ครับผมชื่ออาร์ตครับเป็นผู้จัดการร้านพลาสติกแวร์เฮาส์เส้นต้นยางสารภีครับ
ค่ะก็ร้านนี้นะคะก็คือพี่อาร์ตเป็นผู้จัดการร้านเนาะทุกคนแล้วก็ถ้าหากใครสนใจสินค้าพวกสินค้าราคา 20 บาท หรือเป็นพวกอุปกรณ์ต่างๆ
ครับ
นี่คือร้านนี้มีครบเลยใช่ไหมคะ
ก็ ครับค่อนข้างครบครับ
ถ้าหากใครสนใจก็มาที่ร้านนี้ได้นะคะ
ใช่ครับ
งั้นเราเข้า part สัมภาษณ์กันดีกว่าเนาะพี่อาร์ตที่นี่มีการติดโซลาร์เซลล์เนาะติดมานานหรือยังคะพี่
ได้เลยครับ ก็เริ่มติดมาได้1 ปีครับ
1 ปี
ประมาณ1 ปีก็ค่อนข้างดีเลยครับเพราะว่ามันช่วยการจัดการเรื่องระบบไฟของที่ร้านได้ค่อนข้างดีเราไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องความเสถียร
เพราะอะไรอะคะเหตุผลที่ทำไมถึงต้องเลือกใช้พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาตรงนี้
ก็เราจะต้องดูว่าความเสถียรคือเราจะต้องขยายกิจการเพื่อที่จะขึ้นใหญ่โตขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องหาสิ่งที่มันเสถียรภาพในการดำเนินธุรกิจของเรา เพื่อที่จะได้มีไฟฟ้าที่ใช้ได้ยืนยาวอย่างเงี้ยครับแล้วก็ลดภาระค่าใช้จ่ายในการใช้ไฟแบบหลักของเราอย่างเงี้ยครับ
เห็นว่าที่นี่ติดแบตเตอรี่หัวเว่ยด้วยติดมาแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อ๋อใช่ครับติดมาแล้วดีเลยครับมันค่อนข้างที่จะเก็บไฟได้เยอะ ได้นาน แล้วก็เท่าที่ใช้มา1 ปีเต็มๆเนี่ยก็
ก็คือไฟไม่ตกไม่ดับไหมคะ
ไม่ตกไม่ดับครับก็ดี
ก็เหมือนว่าที่นี่เนี่ยที่เลือกติดแบตเนาะจากที่พี่อธิบายก็คือเหมือนว่าช่วยเรื่องของโปรแกรมเนาะให้มันเสถียรภาพเพราะไม่งั้นถ้าไฟดับมันจะมีปัญหา
ใช่ครับอันนี้คือส่วนสำคัญเลยครับ ในการที่เราจะดำเนินไปได้ก็คือถ้ามีการไฟตกหรือไฟดับขึ้นมาเนี่ย มันจะมีปัญหาค่อนข้างเยอะเลยในการทำงานของเรากับลูกค้าด้วยความไม่สะดวกสบายเลยมันก็จะทำให้เราคิดตังค์ไม่ได้หรืออะไรเงี้ยมันค่อนข้างเกี่ยวกับโปรแกรมอะไรพวกเนี้ยครับโปรแกรมในการขาย
ก็แบบกับลูกค้าด้วย โอเคค่ะอันนี้ก็เหมือนเป็น keyword หลักๆเลยที่ติดก็คือต้องการความเสถียรของไฟ
ใช่ ใช่ครับต้องการความเสถียรก็คือตอบโจทย์มาก
เป้อยากให้พี่เทียบดีกว่าว่าระหว่างก่อนติดกับหลังติดเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
เปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะเลยครับก็ประมาณ50-60%เลยอย่างเราใช้ไฟหลักเนี่ยเราจ่ายอยู่สมมติ
เดือนละ
100เดือนละ10,000อะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอเราได้มาใช้ระบบโซลาร์เซลล์ตรงนี้แล้วเนี่ยก็ลดไปถึง50-60%เลยทีเดียวครับ
ค่ะ โอเคค่ะ ก็เหมือนว่าเทียบระหว่างก่อนติดกับหลังติดอาจจะลดได้สักประมาณ 50-60% ก็เหมือนช่วยลดต้นทุนของธุรกิจนี้ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับก็ทำให้เรายังมีเงินเหลือใช้มาดำเนินธุรกิจต่อไปได้นะครับ
ร้านนี้เนี่ยติดโซลาร์เซลล์ความคาดหวังคืออะไรคะ
ความคาดหวังก็คือการใช้ระบบ ไฟที่มีความเสถียรภาพแบบนี้เราจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องของไฟฟ้าที่จะติดติดดับดับหรืออะไรอย่างนี้แล้วก็ค่าใช้จ่ายด้วยอะไรด้วย
ทำไมถึงเลือกติดตั้งกับบริษัท EV Power Energy
ก็ค่อนข้างค้นหามาหลายๆแบรนด์คือดูในอินเทอร์เน็ต search ในอินเทอร์เน็ตก็ค่อนข้างหามาเยอะเหมือนกันเราก็ดูจากที่นี่ดูเป็นมาตรฐานดูเป็นมืออาชีพ ดูแล้วแบบคือน่าไว้วางใจที่จะ มาช่วยให้เราแบบดำเนินธุรกิจต่อไปได้
พอใจ after service ไหมคะ เรื่องของล้างแผงหรือเข้ามาตรวจเช็คระบบเนี่ยเป็นยังไงบ้างทางทีมติดตั้ง
อ๋อ อันนี้ ค่อนข้างโอเคนะครับแบบคือเห็นทีมงานช่างที่เป็นมืออาชีพไม่ว่าจะเป็นชุดหรืออะไรต่างๆที่แบบว่าเป็นมืออาชีพทั้งหมดเลยแล้วก็มีหลายๆท่านที่เข้ามาคอย service แบบคอยจัดการเรื่องพวกนี้ให้เราแบบไม่ต้องเป็นห่วงเลย
แล้วในเรื่องของปัญหาอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะติดมาอาจจะมีปัญหาอินเวอร์เตอร์เป็นอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยทีมช่างเขาก็ยังคอย support ไวอยู่ใช่ไหมคะ
ก็เรื่องความไวนี่ไวนะครับเพราะว่าทีมงานช่างเขาดูจากออนไลน์ได้ ดูจากออนไลน์ด้วยแล้วก็ในการโทรเช็คด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างสะดวกสบายมากเลยครับมันไม่ได้เป็นห่วงอะไรครับ
โอเคค่ะ ที่ร้านแห่งนี้เนาะมีการติดโซลาร์เซลล์กับแบตเตอรี่เป้ก็เลยบอกว่าพวกอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือใช้ของหัวเว่ยเพราะว่าการติดโซลาร์เซลล์มันต้อง
ครับ
research มาก่อนเนาะที่ร้านนี้ตามที่บอกเลยก็เลยจะถามว่าได้รู้จักแบรนด์ของหัวเว่ยเขามาก่อนไหมคะ
ใช่ ครับ ก็ค่อนข้างรู้จักมาจากหนึ่งก็คือรู้จักมาเลยจากพวกมือถืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์การส่งสัญญาณของเสา ก็ส่วนมากก็จะใช้ของหัวเว่ยกันทั้งนั้นเลย
ก็เลยมั่นใจด้วยเรื่องความปลอดภัย
ก็มั่นใจด้วยว่า น่าจะโอเคใช้ดีปลอดภัยอย่างเงี้ยครับ
ก็เลยเลือกแบรนด์นี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
คำถามสุดท้ายแล้วค่ะ คือพี่อาร์ตอยากบอกอะไรกับคนที่คิดจะติดโซลาร์เซลล์ไหมคะ
ก็ ในการ ลงทุนระยะยาวผมว่า ติดเลยครับเพราะว่า บ้านเราก็รู้อยู่ว่าไม่รู้ว่าไฟอ่ะมันจะเสถียรภาพแค่ไหนคือจากที่ผมเคยเจอมาใช้มา มันค่อนข้างจะติดติดดับดับๆไม่ค่อยลงตัวหรืออะไรเงี้ยมันมีปัญหาเยอะแยะมากมายกว่าจะเรียกทีมช่างของไฟฟ้าหลักหรืออะไรเงี้ยก็ค่อนข้างจะช้าหน่อยแต่เมื่อเวลาที่เราติด โซลาร์เซลล์พวกนี้แล้วเราไม่ได้เป็นห่วงในเรื่องนั้นเลยเพราะว่าเรามีเรื่องการจัดการของระบบไฟที่ของหัวเว่ยเขาค่อนข้างทำมาให้เราได้ใช้ค่อนข้างโอเคเลย ก็ไม่มีปัญหาก็ธุรกิจเราก็ดำเนินไปได้ก็ ช่วงนี้ก็เปิดมาร้านใหม่มาเป็น1 ปีแล้ว
1 ปีแล้ว
ก็ มันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเลยครับก็ยังสบายสบาย
โอเคค่ะงั้นช่วงสุดท้ายก็คือให้พี่ฝากร้านนี้อีกครั้งดีกว่าเปิดปิดกี่โมงจะมายังไง
ครับ อ๋อได้ครับก็ร้านเราก็จะตั้งอยู่ในส่วนของเส้นต้นยางสารภีครับ มาจากทางสี่แยกหนองหอยก็ได้หรือจะมาจากทางวงแหวนรอบสามก็ได้ร้านเราจะติดอยู่กับสี่แยกไฟแดงพอดีเลยก็คือสี่แยกกองทรายครับ อำเภอสารภีตำบลหนองพึ่งครับ
โอเคเปิดปิดกี่โมงคะ
ครับ เราเปิดปิดตั้งแต่8โมงเช้าถึง2ทุ่มครับใช้บริการกันได้เลยครับเราก็มีของค่อนข้างครบมากมาย มั่นใจได้เลยครับครับ
ก็ตามที่พี่อาร์ตบอกเลยค่ะว่าที่นี่ที่เดียวมาแล้วจบเลย
ใช่ ครับ จบเลยครับ
โอเคค่ะทุกคนยังไงขอบคุณพี่อาร์ตมากนะคะที่มาสัมภาษณ์กับเราวันนี้ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ ได้ครับขอบคุณมากครับครับ
ขอบคุณค่ะ และนี่นะคะทุกคนก็เป็นอีกหนึ่งเสียงผู้ใช้งานจริงที่ใช้โซลาร์เซลล์พร้อมติดแบตเตอรี่นั่นเองเป็นยังไงบ้างคะและถ้าทุกคนดูมาถึงตรงนี้เนี่ยเป้ก็มีข่าวดีมาบอกค่ะนั่นก็คือโปรโมชั่นคุ้ม2ต่อไปที่ต่อที่1นะคะเพียงแค่คุณติดโซลาร์เซลล์วันนี้ค่ะเอาไปเลยค่ะทองคำฟรีแบบไม่ต้องลุ้นนะคะ ต่อที่2ค่ะก็คือติดแบตเตอรี่ HUAWEI Luna 2000 S1 ที่เป็นตัวใหม่นะคะรับไปเลย gift voucher สูงสุดมูลค่า 24,000 บาทเอาไปช้อปปิ้งได้ที่เซ็นทรัลได้ทุกสาขาเลยค่ะและโปรนี้นะคะก็มีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2567 นี้เท่านั้นยังไงทุกคนรีบมาใช้โปรโมชั่นนี้กันนะคะถ้าหากใครค่ะสนใจโปรโมชั่นนี้ก็ติดต่อได้ที่ EV Power Energy หรือสามารถสอบถามได้ที่เบอร์ 0904566646 ได้เลยยังไงวันนี้เป้ก็ต้องขอตัวลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย